และแล้วก็มาถึง เกมระดับความหลอนพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกม หลอน ที่มีความยาวของ เนื้อเรื่องประมาณน่าจะ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แต่เราจะตัดเป็น part ๆกันเลย แล้วเราก็มาเริ่ม part แรกกันเลยครับ ความหลอนระดับ 10 กะโหลก เริ่มได้
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
โอเค ตื่นแล้ว
สายแล้วนะคะที่รัก
กูกำลังจะตื่น
ตื่นได้แล้วนะ
โอเค โอเค
โอเค <laughs> โอเค
เดี๋ยวลุกแล้ว
กำลังลุก มันต้องรีบอะไรขนาดนั้นหรอก
คืนจะหนักไปหน่อย
ฮะ อะไรหนักไปเหรอ
เอา
<laughs> โอ้โอ สมุดบันทึก เราต้องหาทางกลับบ้าน มีอะไรบ้างเป้าหมาย หาทางกลับบ้าน ไอเทมยังไม่มีนะครับ ไอเทมสะสมก็ยังไม่มี ไดอารี่ของเจน ยังไม่มีอะไรเขียนไว้ โอเค เราน่าจะอยู่ในหอนะครับ มีโอ้โหพัดลม เตียง อุ้ยทำไมมันมืดจังวะตรงนี้ เฮ้ย นาฬิกา โอ้โห มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยทำไมมันเก่าจังเลยห้องเนี้ย โอเค โต้ตอบ โอ้ย ย่อ ลุก ย่อ ลุก ย่อ ลุก ย่อกับลุกอะ <laughs> นี่ไงเขาบอกไงผ่านไปก่อนแล้วกัน เก็บ มีไฟฉาย ใครมาขวางอะไรเนี่ย มันมืดอย่างเงี้ยนะ มี โอ้ฝุ่นเคลอะเลยนะ เฮ้ย อ๋อ ไอ เฉยๆไอ มีอะไรเกิดขึ้น เป็นรูปเหมือนจะแบบสถานที่แห่งนี้เหมือนมันจะเก่ามากเลย แล้วเรามาอยู่ตรงนี้กันได้ไงน่ะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างแน่ โอเค เหมือนเครื่องปั้น โอ้โห เครื่องปั้นสมัยเก่านะเนี่ย เฮ้ย เจ้าของห้อง เจ้าของหอนี้มันไปเนี่ย เสียงพระสวด โอ้ ไม่มีใช่ไหมมี เฮ้ย อะไรวะ ใครเปิดประตูวะ อุ้ย ไม่เอา มืดเกิน สำรวจ หนังสือพิมพ์ฉบับ 28 กันยายน 2539 โอ้นานนะ นักศึกษาสาวมอดังหายตัวลึกลับ นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังใจกลางกรุงเทพหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกว่า 2 วัน พบครั้งสุดท้ายอ้างปวดท้องหนักลากลับบ้านกระทันหัน มีต่อหน้า 15 หน้า 15 ไหนอะ เอาหนังสือพิมพ์รอกูอีกแล้ว <laughs> ต้องดูหน้าคนนี้หน่อย คนนี้ใช่ไหมโอ้ย อ๋อ นี่กุญแจ เป็นกุญแจห้องอะไรสักอย่างนะครับ กุญแจทั่วๆไปสำหรับใช้เปิดประตู อ๋อ นี่ไง เปิดห้องนี้เลย โอเคครับ อุ้ย มีตัวตนหรือเปล่า หมายถึงกูอะมีตัวตนหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็หลอกมันเหมือนเกมนั้นว่ากูเป็นผีอีกแหละ ไปกันต่อ มึง อะไรล่ะ ทำเสียง อะไร ตู้เก่ามาก คุณ อะไรคุณไหน ไม่เห็นเลย ตามหาผู้หญิงเพื่อถามทาง ใครอะมึงจะตามหาทำไม อย่านะ อย่าดิ ตามหาผู้หญิงเพื่อถามทาง กูยังไม่เห็นเลย มันอยู่ตรงไหน กดค้างเพื่อวิ่ง คุณ อันนี้อะไร ล็อก ไม่ได้เปิด แล้ววะ อุ้ย อะไรหล่นวะ หืม โอ้โห อุ้ย ใครอะ โอ้ยถังขยะหล่นเหรอ ขยะมันหล่นลงมา เอาคุณ โอ้ยมีตัวตนหรือเปล่าคุณอะ ซ้ายอุ้ย อย่าบอกนะ เอาละ เปิดฉากกูแล้วสินะ กูต้องไปแล้วสินะ อุ้ย ทำไมมันปิดเองวะ อุ้ย คุณ
ไปไหนแล้ววะ
เออ นั่นดิ ไปไหนแล้ววะ อุ้ย โอ้ย ไม่ได้ เลือดทำไม โอ้ ทางซ้ายเป็นประตูอยู่เลย ทำไมมันว้ามาตรงนี้วะ เฮ้ย เลือดรอยตีนใครวะ พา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  เจอตัวสักที
คุณครับ
โอ้โห
นี่มันบ้าอะไรวะ
อุ้ย อุ้ย ไปดิ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ อยู่ที่ไหน กูไม่บอกให้มึงรู้หรอก โอ้โห แล้วมันก็มุดทะลุเข้าไปในนั้นเลยนะ เข้าไปในกำแพงเลยเหรอ เดี๋ยวกูดูก่อนดิ อะไรเปล่า มีใครข้างๆกูเปล่าวะ ไม่มีแล้ว <laughs> ไปละกูไปได้เหรอ
รีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
กูต้องรีบไปแล้วแหละ เออ มึงคิดดีแล้วแหละ มึงคิดดีแล้วแหละ มึงคิดดีแล้ว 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 อุ้ย อุ้ย เอ้ย มาทางนี้ก็ได้ อ่ะ ดึง ดึง ครับ โอ้ย ตุกเก <laughs> กิมใช้ตัดลวดหรือตัดโซ่ โอเค โอ้ย โอเค โอเค ตัด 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 โอ้ย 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 ขยันหล่นจริงนะ ของ โอ้ย ตู้อีกแล้วเหรอ อย่าบอกว่ากูต้องหลบอีกแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวกูซ้อมไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวกูซ้อมไว้ก่อน อุ้ย เสียงอะไรใครเปิดประตูวะ โอเค เราอยู่กันกี่ห้องวะเนี่ย ห้องนี้ล็อก ห้องนี้เปิดได้ เหมือนจะเป็นแบบ ห้องใครอะ เหมือนห้องเป็นผู้หญิงเลยนะ เตียงสีชมพู ห้องน้ำ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรตรงนี้ อันนะ ไม่เอาดีกว่า เป็นของผู้หญิง โอ๊ย โอเค โอเค ห้องนี้ โอ่ง มันจะหลบตรงโอ่งเหรอ เดี๋ยวกูหลบตรงโอ่งก่อนดิ โอ้ย มีอะไรให้กูเล่นเลยเนาะ เยอะ เยอะแยะไปหมดเนาะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า มีใครอยู่เลยเหรอ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอครับ ตอนนี้ ได้หนึ่งไอเทมสะสมมาอันหนึ่งแล้วนะ โอเค เราก็ไปทางนี้ต่อนะ ใช่ไหม โอ้โห โอ้ย อยู่ในนั้นน่ะดีละ อ๋อ น่าจะเป็นห้อง อันนี้ห้องเปล่า ไม่มี ไอ้สองห้องนี้มึงอย่าเข้าเลย โอเค นี่ก็น่าจะเป็นห้องผู้หญิงอีกอะ เรามาเจอห้องผู้หญิงแล้วอะ โอ้ย เว้ย คุณเห็นอะไรหรือเปล่า คุณเห็นตรงนั้นหรือเปล่า โอ้น่าจะเป็นไม้ เราน่าจะหาอะไรมาทุบนะ ใช่ใช่ดูทรงละ แล้วใครมันไปห้องนั้นน่ะ กูต้องไปห้องนั้นใช่ไหม โอ้ย ชะแลง ค้อนอะไรสักอย่าง ทุบแม่งดิ นั่นไง กูว่าละ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เฮ้ย อ๋อ นี่ไง โอ้ย <laughs> ตกใจ โอ้ ย่อ ย่อย่อ โอเค เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ นี่ไงชะแลง อะไร อ๋อ อ๋อ โอ้ย ชักโครกไม่มีก็ไม่อ้วกตรงนี้เนาะ สกปรกเหลือเกิน ไปยังวะ โอ้ย มันไปแล้ว โอ้โห เลือดอะไรเนี่ย มันเป็นรอยเลือด คุณใสเสกตะปูเข้าท้อง โอ้โห เสกตะปูเข้าท้อง คุณเคยเกลียดใครจนอยากทรมานฆ่าให้ตายไหม คุณไสนี่ช่วยให้คุณได้สมดังใจ เพราะการเสกตะปูให้เข้าไปอยู่ในท้องของคุณที่คุณเกลียดให้ทุกข์ทรมานถึงขั้นเสียชีวิตได้ เป็นมนต์ดำที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ปัจจุบันยังพบได้บางครั้งเป็นบางคราว โอ้โห เอาเศษชิ้นส่วนจากร่างกายของเป้าหมาย เช่นเล็บเส้นผม ให้ไปใส่ในหุ่นตุ๊กตาที่ปั้นจากดินในป่าช้า พันหุ่นตุ๊กตาด้วยสายสิญจน์ที่ใช้มัตราสังศพ ห้ามเป็นสายสิญจน์งานมงคลเด็ดขาด แล้วแทงตะปูลงไป ตะปูที่ใช้ต้องมาจากตะปูตอกฝาโลงศพผีตายโหงเท่านั้น เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นตะปูจะถูกเสกเข้าไปในท้องของผู้ที่โดนคุณไสยทันที การประกอบพิธีกรรมต้องทำโดยผู้มีวิชาอาคมเท่านั้น บุคคลทั่วไปไม่สามารถทำได้ โอเค เอาของไปให้ อาจารย์ชัยเหรอ ผมเล็บของเชน นั่นนะเฮ้ย กุมารเหรอวะ หุ่นปั้น นางรำ ชัด ทารับทารับทารับ ทำไมกูอยู่ฝั่งนี้วะ กูควรจะอยู่ฝั่งนู้นสิ โอเค อย่านะ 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 โอเค เอาชะแลงงัดเรียบร้อย โอ้ย งัดทีละอันแล้วใครมันจะมาทันมึงเมื่อละเนี้ย อย่ามาหลังกูนะ ที่นี่อันตรายต้องรีบไปหาทางออก โอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่านะ ว้าบป้าบป้าบป้าบ ป้าบ ทำไมกันทำกันอย่างนั้น โอ้ย โอ้ยเหี้ย ไปไกลๆกูได้ไหม ไปไกลจากกูได้ไหมเนี่ย อีเนี่ย โอ้ย มันก็ร้องหาอะไรนักหนาเนี่ย วอป โอ้โห นางรำ ไปหรือยัง ไปหรือยัง มึงไปยังวะ โอ้โห ตุ๊กตา นี่ไง ตุ๊กตารูปร่างประหลาด คุณใสฝังรูปฝัง โอ้ คุณใสฝังรูปฝังรอย เป็นการทำคุณไสยอย่างหนึ่ง ลักษณะเป็นหุ่นตุ๊กตาสองตัวติดกัน แทนชายและหญิงเพื่อให้เป้าหมายเกิดความหลงใหลและเสน่หารักใคร่ผู้เป็นเจ้าของตุ๊กตาไปชั่วกาลนาน เอาดินจากป่าช้ามาปั้นเป็นหุ่นตุ๊กตาสองตัว นำชิ้นส่วนที่เป็นของผู้ที่เป็นเป้าหมาย เช่นเล็บ เส้นผม มาใส่ในตุ๊กตาตัวหนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทนของผู้ถูกทำคุณไสย จากนั้นใช้สายสิญจน์ที่มัดตราสังตรงข้อมือของศพมามัดหุ่นตุ๊กตาทั้งสองไว้เข้าด้วยกัน ต้องให้ผู้ที่มีอาคมเป็นผู้ประกอบพิธีเท่านั้น บุคคลทั่วไปทำไม่ได้ เมื่อได้หุ่นตุ๊กตาที่ผ่านพิธีกรรมแล้วให้นำไปใส่ไว้ใต้หมอนของเป้าหมายเพื่อคุณไสยนั้นสำเร็จผล โอเค โอ้ เล่นอาคมกันซะแล้วนักศึกษา ปั๊บ ทาดาดาบ โอ้ย อะไรอะ โอ้ย มาแล้วครับ กลับมาหาฉัน คนนี้น่าจะทำใส่มนต์ดำอะไรแน่เลย พิษรักเพราะช้ำรักจริงๆดูทรงละ น่าจะไปแล้ว โอเคต่อ โอ้ย เลือดอะไรวะเนี่ย ทัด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  น่าจะเป็นฟิล อะไร ให้กดอะไร ให้ทำอะไรวะ น่าจะยังกดอะไรไม่ได้ตรงนี้ น่าจะรอบลึกๆนะ โอ้ย แม่งมาแล้วกูไปละ มึงทะลุมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อยู่ด้วยกันตลอดไปโอ้ hurt หนักมาก นาง hurt หนักมากดูทรงละ ไปเถอะ โอ้ยกูได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เลย โอ้โห กูต้องจูกมันใช่ไหมเนี่ย ไป โอเคเดี๋ยวไปต่อ part 2นะครับขอบคุณครับที่มารับชม part แรกเดี๋ยวรอ part 2ต่อเลยครับ